สิบเดือนรอได้ไหมก็จะสู้กับกลุ่มหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศเหมือนกันรอไม่ได้ ต้องจัดเดี๋ยวนี้ สองความคิดนี้ก็จะส่งออกไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ม็อบที่เชียร์ พิธาและเชียร์พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ย ก็จะเริ่มจัดกันทั้งในกรุงเทพซึ่งก็จะเป็นในแนว ที่จัดว่าสว ต้องเคารพเจตนารมณ์ของประชาชนเหมือนที่คุณสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ยจัดที่สี่แยกอโศก ก็น่าจะมีการจัดอีก แต่จะเลือกว่าเป็นสี่แยกอโศกหรือ จะเป็นสี่แยก ราชประสงค์ ยังไม่ทราบ และกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์ ก็คงจะยึดสถานที่นั่นคืออนุสาวรีย์ ประชาธิปไตย ก็จะจัดกันอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่คือม็อบ ถึงแม้ว่าจะไม่เชียร์พิธาหรือเชียร์ก้าวไกลโดยตรงแต่ก็เป็นแนวร่วม ในการเชียร์ก้าวไกลและพิธาโดยทางอ้อม เพราะเขามีมอตโต้หนึ่งว่ารออีกสิบเดือนได้ไหม วันนี้นับถอยหลังนะครับ เหลือสองร้อยสิบเก้าวัน สมาชิกวุฒิสภา ก็ จะหมดอำนาจ เห็นไหม เหลืออีกสองร้อยสิบเก้าวันเนี่ยนับถอยหลังพรุ่งนี้ก็เหลือสองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเจ็ดเขาจะนับถอยหลังอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นผลทางจิตวิทยา ให้พี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะ ไม่ให้มีการสืบทอดอำนาจ ของฝั่งพลเอกประยุทธ์ ได้รอ ว่าอีกสองร้อยกว่าวันเองก็ไล่ไปเรื่อยๆอีกก็ร้อยกว่าวัน อีกไม่ถึงร้อยวัน ท่านทั้งหลายครับ เรื่องนี้ ก็เป็นการจัด ของมวลชนลักษณะ voter ส่วนมวลชนอีกกลุ่มหนึ่ง มวลชนอีกกลุ่มหนึ่งแน่นอนครับ ก็คือมวลชนที่เป็นแนวร่วมของเพื่อไทย และเขาต้องการให้เพื่อไทยนี่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต้องการให้เพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีต้องการให้ ขับหรือใช้คำว่าถีบนะ พรรคก้าวไกลออกจากพรรคร่วม จัดตั้งรัฐบาล ก็จะจัดชุมนุมกันครับ จะมีการจัดชุมนุมกันในย่านปริมณฑลบ้าง และจะเริ่มมีการต่างจังหวัดเมื่อวานที่จังหวัดสกลนครเนี่ยกลุ่มนายกอบต. กลุ่มนายกเทศมนตรีของจังหวัดสกลนครก็มาประชุมกัน แล้วก็ออกแถลงการว่า ต้องการให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วเพราะตอนนี้ประชาชนและประเทศชาติมันเดือดร้อน นี่มาแล้วนะครับ จังหวัดสกลนครเริ่ม จังหวัดแรก เอานายก อบต.เอานายกเทศบาลทั้งจังหวัดมาประชุมกัน แล้วก็ออกแถลงการบอกว่าจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็ว ยื้อไม่ได้ เมื่อจังหวัดสกลนครทำ จังหวัดอื่นก็จะทำครับก็จะทำตามมา นั่นก็คือจะมีความคิดอยู่สองความคิด ความคิดที่หนึ่งรอได้ไหมอีกสิบเดือนนี่อาจจะเก้าเดือนในเดือนหน้าแปดเดือนรอได้ไหม ตอนนี้เอาสิบเดือนรอได้ไหมก่อน ท่านทั้งหลายครับ สิบเดือนรอได้ไหมก็จะสู้กับกลุ่มหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วประเทศเหมือนกัน รอไม่ได้ ต้องจัดเดี๋ยวนี้ ต้องสำเร็จโดยเร็ว สองความคิดนี้ก็จะส่งออกไป ถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ คุณพิธาแกก็ต้องเดินสายสิครับ เดินสายปลุก มวลชน ซึ่งเป็นมวลชนที่เป็น voter นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจัดเดี๋ยวนี้ก็คือกลุ่มเพื่อไทยนั่นแหละ ไม่ต้องอ้อมค้อมตรงไปตรงมาก็คือแนวร่วมของเพื่อไทยนั่นแหละ ก็บอกว่าต้องจัดเดี๋ยวนี้รอไม่ได้ ท่านทั้งหลายครับ ไอ้สองความคิดนี้ก็จะเริ่มมีคนนี่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย การชุมนุมก็จะเกิดขึ้น แต่ที่ผมพูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายไม่ต้องไปตกใจนะครับ การจัดชุมนุมว่าต้อง ให้รอ ให้สวหมด อำนาจในเดือนพฤษภาคมปีหน้าน่ะ กับการชุมนุมบอกว่าไม่ต้องรอ จัดรัฐบาลเดี๋ยวนี้เลย ทั้งสองกลุ่มนี้ เป็นมวลชนที่ไม่ใช่มวลชนชี้ขาด ท่านทั้งหลายไม่ต้องวิตก คำว่ามวลชนชี้ขาดมันเป็นลักษณะเหมือนมวลชนพันธมิตร เหมือนมวลชนนปช เหมือนมวลชนกปปส ก็คือจัดการระดมกำลังกันมา พุ่งเป้าไปที่รัฐบาล ต้องการจะโค่นอำนาจของรัฐบาลให้สำเร็จให้ได้ไม่ว่าจะเป็นมวลชนพันธมิตร มวลชนนปช มวลชนกปปสที่เกิดขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา มวลชนชี้ขาดจะรวมกำลังกันและมีพรรคการเมืองแอบสนับสนุนทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผย มาก็ปักหลักเลย ยึดที่ไหนที่หนึ่ง ตั้งเวที ชุมนุมปราศัยจัดตั้งความคิดทางมวลชนปลุกระดมมวลชนปลุกระดมมวลชนเข้าปะทะกับรัฐบาล นี่อธิบายให้ฟังในลักษณะการใช้มวลชนให้ชี้ขาดเพื่อ สู่การ ทำลายอำนาจของรัฐบาล ไม่ใช่ทำลายอำนาจของรัฐนะครับไม่ใช่มวลชนล้มรัฐ แต่เป็นเพียงมวลชนที่ต้องการล้มอำนาจรัฐบาล ที่อยู่ในเวลานั้นเท่านั้น มวลชนพันธมิตรก็เคลื่อนมาชุมนุม พอชุมนุมเสร็จก็พุ่งเป้าโจมตีรัฐบาลเคลื่อนไปตรงนั้นไปกระทรวงนู่นไปกระทรวงนี้ เพื่อให้อำนาจในสมัยนั้นก็คืออำนาจของรัฐบาลไทยรักไทยอดีตนายกทักษิณแกเป็นนายกอยู่วันนั้นเนี่ยล้มคืนลงให้ได้ เขาเรียกว่าเป็นมวลชนชี้ขาดเพื่อสร้างเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเช่นเดียวกันมวลชนนปชภายใต้การสนับสนุนอย่างเต็มรูปแบบของพรรคเพื่อไทยนี่ก็เคลื่อนมาครับเคลื่อนมาตั้งแต่ปีห้าสอง ห้าสามเพื่อปะทะกับรัฐบาลในขณะนั้นก็คือรัฐบาลอภิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ข้อเสนอก็คือคุณต้องยุบสภา เพราะเราต้องการเลือกตั้งใหม่ มีการปะทะกันใช้กำลังกันปะทะกันมีการปราบปรามเสียชีวิตเป็นร้อย บาดเจ็บ สองพัน เพื่ออะไรครับเพื่อต้องการให้เปลี่ยนสถานการณ์ให้อำนาจของรัฐบาลในขณะนั้นมันพังทลายลงให้ได้ เช่นเดียวกันกับกปปสซึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ ก็เพื่อที่จะทำลายอำนาจของรัฐบาลยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยในขณะนั้นสุดท้ายก็กลายเป็นเงื่อนไขจบลงด้วยการสมคบคิดกัน รัฐประหารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านทั้งหลายครับ นี่คือรูปแบบของมวลชน ที่จะทำอันตรายต่ออำนาจรัฐบาลในขณะนั้น แต่วันนี้ รัฐบาลที่มีอยู่เป็นเพียงรัฐบาลรักษาการของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งได้ประกาศวางมือทางการเมืองไปแล้ว แล้วมวลชนจะมีอิทธิฤทธิอิทธิพลในการไปทำลายอำนาจของรัฐบาลรักษาการไหม ไม่ใช่ครับ เพราะมวลชนที่ออกมาวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นมวลชนของก้าวไกล ด้อมส้มหรือพลังส้มทั้งหลายส้มทั้งแผ่นดินเนี่ย เป็นมวลชนที่ไม่ใช่มวลชนชี้ขาด เป็นมวลชนในการแสดงเจตนารมณ์ของ voter voter ก็คือผู้ที่มาเลือกตั้ง และเพื่อต้องการที่จะเลี้ยงกระแสความนิยมของพรรคก้าวไกล ให้มีอยู่ต่อไปเพื่อที่จะเอาชัยชนะในการเลือกตั้ง ในอนาคต ท่านทั้งหลายครับ มวลชนอย่างนี้จะไม่มีการปะทะ และ จะไม่มีการไปล้มรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลชุดนี้มันเป็นรัฐบาลรักษาการ จะเลื่อนยศปลดย้าย จะใช้งบประมาณนี่ก็ต้องได้รับการอนุญาตจากกกต.เท่านั้น ท่านทั้งหลายครับมันจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องแสดงตนเป็นมวลชนชี้ขาด และพฤติกรรมที่มาชุมนุมก็ไม่ใช่มาชุมนุมแบบชี้ขาดก็คือมาชุมนุม พบคุณพิธาเสร็จ ฟังคุณพิธาปราศัยเสร็จ ก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันแยกย้าย กลับบ้านใคร บ้านมัน แล้วในกรุงเทพมหานครก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยชุมนุมเสร็จมีดนตรีเล่น บริภาคสว ด่าสวด่ากกต.สะใจเสร็จ กลับบ้าน เพราะอะไรครับเพราะเป็นการแสดงเจตนารมณ์ให้รู้ว่า พี่น้องประชาชนส่วนนี้เอาอย่างนี้นะ เหมือนกรณีที่จัดที่สี่แยก อโศกก็เหมือนกันปราศัยฟังปราศัยเสร็จแปลอักษรเป็นรูปคอควายเสร็จ กลับบ้าน ทำไมต้องกลับบ้านก็ก็เพราะเขาต้องการจะรักษา แนวทางในการชุมนุมเพียงแค่นี้นั่นคือเสนอสิ่งที่เขาต้องการ ที่มวลชนฝั่งที่สนับสนุนก้าวไกลต้องการคือเขาไม่ต้องการจะเป็นเงื่อนไขในการเปิดประตู เปิดหน้าต่าง ให้พวกที่ต้องการใจแอนแอนนี่เข้ามา อันนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ เพราะการเปิดประตูเปิดโอกาสให้พวกอยากรัฐประหารเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนสูญเสียทั้งหมด แต่การต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยของพรรคก้าวไกลเนี่ย เป็นการต่อสู้ระหว่างพรรคการเมืองที่ยังอยู่ในเกมของประชาธิปไตย ที่ยังอยู่ในสนามของประชาธิปไตย ก้าวไกลชนะเพื่อไทยชนะ มันก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชน จะเป็นคนมาพิพากษาตัดสิน ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับพวกถือปืนพวกถืออาวุธมาพิพากษาตัดสิน ซึ่ง นั่น ไม่ใช่สิ่งที่ กลุ่มความคิดในการจัดชุมนุมเพื่อสนับสนุนพรรคก้าวไกลสนับสนุนคุณพิธา โจมตีสวโจมตี กกตหรือ ศาลรัฐธรรมนูญต้องการ เขาไม่ต้องการจะเปิดประตูเปิดหน้าต่าง ให้กับการรัฐประหารนี่ประการที่หนึ่ง